มึงโดนแน่
รอให้มันหายเขินหน้ารู้ก่อนเชี่ยไม่หายโกรธ
เออฟังหัวตอนยังชิวๆอยู่แล้ว
เจ้าพี่ไอ
ใช่เหรอพี่ไอ
พี่จึกไง
เพลงกูว่า
ที่ไหนวะ
ลิต2129อีหนุ่ยอะ
แอดไงวะ
ไม่มี RITSU R แล้วก็แฮชแท็กข้างหลัง2129
แฟนตาซีตอนนี้
เลย
แม่
เลย
แม่
ตอนเย็นอยู่ไงไม่ว่างตอนนี้รอให้พี่ไอด่า
อ๋อ จริงไหม ไอ้นี่
สุดชั่ว
โอ้โหเซิร์ฟคิวเต็มอีกแคว อยากกลายพาราดินแล้วอยากกลายพาราดินแล้ว
ตอนนี้มีเกมนะ
นักรบแห่งแสงไม่ใช่ แหว แหวตีนทะลึ่งจังวะ ไอ้เหี้ย วินเอก
เฮ้ย
วินเนอร์รู้จักวินเอกไหม
ไม่โดน ฮะอะไรนะ
รู้จักวินเอกไหม
ฮะ
รู้จักวินเอกวะ
ชื่อใครวะ
เพื่อนรัก เออวินเอกมีเรื่อง
เว้ย
วินเอกมีเรื่องไง
พูดเลยตอน เดี๋ยวเชนโดเอส ออกอ แกบังอาจจะล้อเลียน เอาอยู่ไหน
แล้ว
อ้าว
เอ้ากลัววิเด
ก็แบบ กูจะออกจากแมปแล้วแม่งออกไปออกนี่
วินเอกผู้ชนะเขาไม่เป็นที่หนึ่ง
เชิญไปหน่อยเชิญไป
วินเอก
ไม่มึงรับทำเทิร์น
โอ้ไม่นะโรคแรงขึ้นสมองกำเริบแล้ว
อ๋อ ขึงเลยวะ
เขาติด
เรื่องเดียว
ตอนมันเล่นเกม
มึงเลือกกันก่อนเลย
ว่า
เฮ้ยเคโอ ถือมา
โอเค
ตลอด
อ้าว
ว่าเอ็กซ์แลนด์ไอ้เหี้ย
<laughs>
ฮาร์เบอร์
เราตอบแล้ว
เฮ้ยไอ้นนท์วันนี้เอาทีมเดิมไหมเดี๋ยวกูเสกร่างทรง
รัก
อ๋อ
แม่
<laughs>
เดี๋ยวมึงจะให้องศาคอมมิวนิเทกับ
ร่างทรงอิมมอร์ทัลตัวจริงมา
ไม่เหรอวะ
ฮาร์เบอร์โอเมนหรือบิมโซน
ไม่ต้อง communicate ด้วยไม่ต้อง communicate
ให้โออิมเลยเหรอ
เอออิ่มเลยอิ่มเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ก็ไม่เล่นทุกวัน
เหี้ยมัน วันนี้คงเดิมไม่ได้วะ มีคนหนึ่งไปรับใช้ชาติ
อ๋อ ไอ้กินนะ
ก็เหี้ยนะ
วินเนอร์ไงวินเนอร์แทน
อ๋อ
กูเรื่องอะไร
อาหารอากาศขาดรัก
ทัพบกทัพเรือตำรวจ
เมื่อตำรวจ
เขาอวดแบกกันนักหนา
มันหนัก นะทำไมลูกทำบ้า
เออกูใส่วะไอไอรันอะไอ้เหี้ย เคยได้ยินเหมือนไปสอบ อะไรวะ
ตอบไม่ติดไง
เออสอบติด
เอ้ยทำไมอ่ะมันข้อสอบยากเหรอหรือไง
ไม่ ไม่รู้มันก็เล่นกล้าม
ไม่มันติว
<laughs>
มันติว
เออมันติวอยู่นะช่วงหนึ่งอะ
ที่กระเด็ดไง
มันติวพีคาเดตใช่ว่ามันเรียน2 ชั่วโมงพัก2 ชั่วโมงพัก มันเรียน10 นาทีเอง อีก นิดหน่อยหลับตื่นมา นั่งถ่าย iPad ลง story แล้วก็หลับต่อ
What the fuck
อ๋อ โอเคเฮียไม่แปลกนะ
กูไม่ได้รู้มันขนาดนั้นแต่ว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละหลังจากที่คนอื่นเขาพูดกันมานะ
ไม่มีที่ไหนเลย
เอาจริงคือรู้สึกว่าไอรันมันเราก็มองไม่เห็นหรอกว่าแม่งแบบทำอะไรบ้างตอนที่เราไม่ได้อยู่อะ แต่
แต่
มันไม่ทำ
กูรู้สึกดูจาก
อย่างน้อยมัน
ไงไอ้เหี้ย
ภายนอกแล้วแบบมึงคิดว่ามันจะพยายามขนาดไหนวะ
ไม่อะ
อย่างน้อยมันปกป้องไอ้นนท์ศักดิ์ศรีของไอ้นนท์ด้วย
ไอ้เหี้ย
ไม่โดน sexual harassment
ฮะ
ตอนม.3 ที่ไรรักแม่งบูลลี่ ดำดำดำเหี้ยอะไรสักอย่างนั่นแหละ ไอ้เหี้ยไอ้รันแม่งทุบโต๊ะชี้หน้าจานจานพูดฮารัสแม่งเรื่อง
ลูกผู้ชายจริงไอรันเอื้ออารีมิต
ไม่รู้จะ
สุดยอดสุดยอด
ไอ้เหี้ยแล้วแบบกูนั่งข้างๆมาแล้วมันก็ทุบโต๊ะชี้แล้วกูแล้วกูพูดในใจแบบเป็นเลสิตไม่หรอ ไอ้ฮารัสสุดเลยวะ
เหี้ยกูสำลักกินเยอะ
เออ
ลูกผู้ชายจริงนะพูดจะพูดจริง
เขาปกป้องเราไว้เขาปกป้อง
เอา ของเรา
จริง
เรา
ต้องขอบคุณครับ
จริง ไอรันแม่งชอบ ราม รักเพื่อนนับถือพี่ อ้าวเฮียพูดได้ไง
เอา เขาทำเพื่อมึงเลยไอรันรักเพื่อนเลย
จริงเลย
จริงก่อนรักเพื่อนรักตัวเองก่อนดีกว่า
แต่ตอนนี้มึงเข้าเกมกูยังโหลดเลย
อ้าว กูเข้าคนเดียวแล้ว
อ้าว ใช่เหรอ
ไม่เชื่อหรอจริงอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าว
มึงลองดูเอ๊ะแล้ว
เอซี่
กวนตีนละกวนตีนละ
ไหนจะน้อง
ไม่ได้กดตีนอ่ะนี่
ดีเรื่องเฮียดูบอก
กูดูไลฟ์แบบ
เปล่า
เฮ้ยเหี้ยชิบหายจริงด้วยวะ เฮ้ยกูจะไม่โดนแบนใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกู
ไอ้เหี้ยทีมหายไป3 คนเลยเหรอ
อะไรวะ เฮ้ยแพ้ ไม่แพ้เลยอ่ะ
กากไง
ไอ้มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยกูยังไม่อยากไป
เฮ้ยมา
อยากพึ่งเงินอยู่วะ บอกทีว่ากูจะไม่โดนแบน
เหี้ยตาย
แม่นี่มีใครยังไม่เข้ามานอกจากกูปะวะ ถ้ากูโดนแบนนะ
ยอดจริงไอรันเพื่อ
จริงจริงจริงกูได้ยินเสียงแบบ มัน
นี่ไปไหนฉันน้อง
กูพิมพ์ได้ปะวะ
จอด
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เก็บเอ็ดเก็บเอ็ด
มีอยู่สี
เฮ้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนโอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
โอเคไหม
ว่า เฮ้ย
เอาโหไอ้เหี้ยมึงกูแหลกมากไอ้เหี้ยแบบ
เฮ้ย
ไอ้เคียมึงต้องเห็นในคอมกูคือแบบ
ก็ปั่นในความแรงสุดเลย
ไม่ใช่เสมอไป กูเอาลง external hard disk ปุ๊บกูแบบ ไอ้นั้นมึงเคยเห็นแบบ external hard disk แบบที่มันแบบ
ที่มันเป็น
ที่มันเสียบ USB เข้าอ่ะ
ไอ้ที่ external hard disk เลยที่นั่งทำงานกูหายครึ่งหนึ่งไอ้สัตว์อย่าไปหาใช้ในไอ้เหี้ย
รู้
กูเล่นผ่าน USB
เอา มา
ช่วยด้วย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 
โอเค ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย สโมกให้
คิวจอย100โล
ได้พี่
อีกมานัดเดียว จอยโซโล
โซโลที่แบบโหดๆป่ะ
ได้เลย อัพสวะลูฟี่
อุ้ย
เฮ้ย กูไม่ได้ตั้งใจด่าสวะนะแต่ว่า SA ซาวา
ก็นั่นแหละก็ตั้ง
เอก็มานะ
ตลกตัวเดียวอ่ะ
ว่ามันรอบอ่ะมัวรอบมัวรอบนั่นเนี่ยเอเต็มเลย เอ A B C D ระวังดี ลาก่อนไม่นอน
ตัวจะเข้า
ลัชลัช
ลูกเฟกคัส
เออ
เฮ้ยปึ๊ด จอยเดียวทัน